มาใส่ผีสักที สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม ได้เลือกออกเรือครั้งแรกเลยนะครับเป็นเรือที่ซื้อมานะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ ลงไปอยู่ในน้ำเรียบร้อยแล้วครับ นี่ไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอุปกรณ์ในเรือนะครับ ผมมีเบ็ดไว้ สำหรับ ตกปลาด้วยแต่ว่าถ้าตกปลาต้องพายไปที่หัวสะพานแรกตรงนู้นนะครับผมน่าจะ ยังไม่กล้า <laughs> เพราะว่าเป็นการออกเรือครั้งแรกด้วยแล้วก็เราก็ไม่รู้ประสิทธิภาพของเรือ ว่ามันเป็นอย่างไรนะครับต้องลองดูก่อนต้องลองดูใกล้ๆก่อน ซึ่ง นี่ก็เป็นเบ็ด ที่ใช้ตกหมึกนะครับ อุตส่าห์ซื้อสาย พี อี มาเพิ่มจริงๆแล้วผมไม่ได้มีสายนะครับ ส่วนอุปกรณ์ใส่ก็โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับอุปกรณ์ใส่หมึก ไว้สำหรับ ได้เป็นของสดนะครับให้มันมีชีวิตอยู่ก่อนที่เราจะเอานำกลับไปทำอาหารที่บ้าน ตอนนี้เรือ ไม่รู้รั่วหรืออะไรนะฮะคงไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันเป็นน้ำที่ผม ขึ้นมาตอน ชายฝั่ง มีคลื่นซัดเล็กน้อยมันก็ทำให้น้ำเข้านะครับเพราะว่าเรือ จริงๆแล้วถ้าคนเดียวก็โอเคนะครับเรือประมาณนี้ความ กว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ความยาว สามร้อยนะครับ สำหรับคนเดียวน่าจะโอเคแต่ถ้าเกิดว่าสองคนก็ยังได้อยู่นะครับแต่ถ้ามากกว่านั้น ในข้อมูลที่เราซื้อมาเขาบอกว่า สี่คนห้าคนขึ้นไปผมคิดว่า <laughs> มัน มันโอเคครับ พายเที่ยวไปตรงนั้นตรงนี้น่าจะได้แต่ว่าถ้าเราเอามาตกหมึกตกปลาเนี่ย มันคงแคบไปหน่อยนะครับถ้าใครจะซื้อเรือเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นไซส์ที่ใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่สำหรับคนเดียวสองคนเนี่ยโอเคเลยครับสามเมตรถือว่า ไม่ใหญ่เกินไปและก็ไม่เล็กเกินไปนะครับแต่ถ้า สองจุดสาม สองจุดแปด สองจุดแปด คงได้นะครับแต่ถ้า สองจุดสาม นี่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆคิดเวลาเราที่เวลาเราจะซื้อเรือนะครับ จริงๆแล้วมันน่าจะ ต้องดูว่าเราเอาไปทำอะไร นะเอาไปตกปลาเอาไปตกหมึกใกล้ๆมันก็โอเค นะครับ จำนวนคนถ้ามีเพื่อน มีคู่หู ก็ สามเมตรเหมาะสมแล้วแหละ นะ ที่เราเห็นอยู่ด้านหน้าเป็นโรงแรมโซฟิเทลนะครับ โรงแรมโซฟิเทล ซึ่งผมก็ลองมา ครั้งแรกนะครับก็ต้องลองแบบใกล้ๆก่อนเพราะว่าเรา ยังไม่รู้เลยว่ามันตรงไหนมัน กัดดี บริเวณไหนที่มัน มีโอกาสที่จะได้หมึกมากกว่าก็ต้องลองดูสุ่มดูนะครับ อันนี้ ผมคิดว่า โอกาสดีมากๆอากาศดี วิวสวย สำหรับคนที่ชอบตกหมึกตกปลานะครับ ลองหาเรือแบบนี้มา เล่นสนุกสนุก คลายเครียด สถานการณ์วิกฤตโควิดแบบนี้เราทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากเราทำสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข ครับผมอยากจะขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับช่วยกัน subscribe นะครับช่อง จูนจ้านของผมนะครับซึ่ง ใช้ชื่อเรื่องเป็น ตู้กับข้าวนะครับเพราะว่าเราจะหากับข้าวจาก ธรรมชาติที่เราหาได้ เจอลมครับลม <laughs> ลมแรงมาก <laughs> ยอดเลยครับ ลมแรงจริงๆครับผม นี่คือปัญหา เรือไม่มีล้อ <laughs> คงยากที่จะเอาขึ้นคนเดียวนะครับ คงต้องอาศัยลากแล้วล่ะครับ หาล้อไม่ทัน ว่าจะรอล้อ รอไม่ไหวครับ ลากได้แค่นี้แหละ ไง หอบ <laughs> เหนื่อยมาก เอาเป็นว่า ทริปนี้ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แก้ตัวใหม่ เจอกัน พรุ่งนี้ก็ได้อาจจะเป็นไปได้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ